นิทานเสริมความมั่นใจให้ลูกน้อย ผ่านนิทานที่ย้ำให้ลูกรู้ว่าแม่มีอยู่จริง สนุกและอบอุ่นไปกับเรื่องราวของลิงน้อยที่มีแม่อยู่ใกล้ๆ แม่ลิงชอบพาลิงน้อยปีนเก็บผลไม้ด้วยกัน วันหนึ่งมีการแข่งขันปีนต้นไม้ไปเก็บผลบนยอดสูงสุด ลิงน้อยไม่กล้าลงแข่ง เพราะกลัวว่าถ้าปีนขึ้นไปเมื่อลงมาจะไม่เจอแม่ แต่เมื่อแม่ให้สัญญา ลิงน้อยจึงยอมแข่งและเป็นผู้ชนะในที่สุด เมื่อลิงน้อยลงมาจากต้นไม้ ก็เจอกับแม่ที่รออยู่ตามสัญญา เมื่อลูกรู้สึกเชื่อมั่นเชื่อใจพ่อแม่แล้ว ก็จะพัฒนาไปสู่ความเชื่อโลก กล้าที่จะออกไปเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มองเห็นคุณค่าในตัวเอง และรักตัวเอง พ่อแม่สามารถสร้างพ่อแม่ที่มีอยู่จริงได้ ด้วยการหาเวลาทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน เช่น การอ่านนิทานก่อนนอน ที่นอกจากจะช่วยให้ลูกเชื่อว่า พ่อแม่มีอยู่จริงแล้ว ยังทำให้ลูกนอนหลับฝันดีด้วย